คอนโด Atmoz Ladprao 71 คอนโดทำเลทอง ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ขนาด 50.70 ตารางเมตร ห้องจัดแต่งสวยค่อนข้างสบายตาเลยค่ะ ตึกนี้นะคะจะอยู่ชั้น 2 ตึก B ค่ะ เป็นแบบขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมเข้าอยู่หรือว่าปล่อยเช่าก็ได้ทันทีเลยค่ะ ห้องขนาดใหญ่แบ่งสัดส่วนได้ดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าจะทำโฮมออฟฟิศเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน โครงการนี้จะเป็นโครงการใหม่ค่ะ สไตล์โมเดิร์น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลย เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบความสงบความเป็นส่วนตัว เดินทางก็สะดวกด้วยค่ะยิ่งถ้าหากว่าใครจะลงทุนเอาไปปล่อยเช่านะคะทำเลลาดพร้าวเนี่ยอูราคานี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสโซนห้องทำงาน
ฟิต
ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีกล้อง CCTV และคีย์การ์ด Access ราคาสุดพิเศษวันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 3.49 ล้านบาทเท่านั้น ย่านใจกลางเมืองลาดพร้าวเนี่ยราคานี้บอกได้เลยว่าหาไม่ได้แน่นอนค่ะ รีบจับจองก่อนจะพลาดราคาทองแบบนี้ค่ะ